ครับ สวัสดีครับ ผม SC1 นะครับ ผมและทีมงานธุรกิจมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ ก็จะมี ผมมีพี่ออยมีพี่นุ๊กนะครับ วันนี้ผมจะเอารถไปส่งลูกค้านะครับ คุณสมคิดพลเยี่ยมนะครับ ที่ หลักห้านะครับผมเดิม อันนี้ก็จะเป็นรถรุ่น FRR 210 นะครับที่ยาว4เมตร2นะครับ วันนี้ต่อกระบะเป็นท่ออลูมิเนียมนะครับ กระบะเลสนะครับ ตัวรถก็จะเป็นสีน้ำเงิน นะครับผมลูกค้าไปใช้งานบรรทุกมะพร้าว นะครับมะพร้าวเป็นลูก นะครับผม จริงแล้วลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าเราอยู่แล้วนะครับเป็นลูกค้าที่ใช้รถ คนเดียวรถกระบะอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ลูกค้าเขาเพิ่มตัดสินใจเลือกตัว 6 ล้อ FRR 210 นะครับ เพื่อที่จะได้บรรทุกได้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ จริงแล้วลูกค้าเนี่ยเขามั่นใจใน รถอีซูซุอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะครับเขามั่นใจเราอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ผมถึงแยกโคกฝรั่งแล้วนะครับ ก็อีก ไม่เกิน 15 นาทีครับน่าจะถึงบ้านลูกค้าที่ ตลาดนัดหลักห้าครับ ดำเนินนะครับ สักครู่เดียวอึดใจเดียวเท่านั้นลูกค้ารออยู่ครับตอนนี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ครับผม SC รถใหญ่นะครับ SC นุก SC 1นะครับ วันนี้มาส่งมอบนะครับรถนะครับ
ให้
FRR 210 ให้กับ
สอจุน
สอจุนนะครับแล้วก็เฮียหมูนะครับ
ครับกับหมู นะครับตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ รถสวยงาม
ก็คือตามใบสั่งลูกค้าเลยนะครับ
ใช่ค่ะถูกใจ
ครับผมถูกใจถูกใจลูกค้าถูกใจมาก
ถูกใจไหมครับซอถูกใจไหมครับ คันนี้นะครับก็จะมาขนส่งมะพร้าวนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับ พื้นที่
ดำเนินสะดวก
อำเภอดำเนินสะดวกนะครับ ผม ก็คันนี้ก็จะเป็นรถขนเงินขนทองของซออีกคันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าของบริษัทอีซูอยู่แล้ว
เขาชื่อพารวย
ใช่เป็นลูกค้าเก่ารถเล็กของเราอยู่แล้วนะครับ ออกรถไปเยอะแยะมากมายนะครับคันนี้จะเป็นรถใหญ่คันแรกนะครับ
ลูกค้า VIP ครับ
ครับผม น้องนุ่นครับเป็นไงถ่ายดูรอบคันเลย ให้ดูความสวยงามของคันนี้
สัมภาษณ์ซ้อนนิดนึงว่ารู้สึกยังไง
นะครับ
วันนี้รับรถ FR 210
ซอต้องบอกว่ารู้สึกถูกใจ
ก็ ถูกใจแล้วก็ดีใจก็
ครับผม
ได้ตามสั่ง
ได้
ครับผม
ครับสวยงาม
สวย สวยถูกใจ
ครับ
ใช่
เขาชื่อพารวยตั้งให้เรียบร้อย
ชื่อพารวยด้วยครับผม
ใช่ทุกวันเลยใช่
ก็ฝาก รถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจยังไงก็ติดต่อผ่านมา
ต่อสอบถามได้
ได้นะครับที่
ผ่านทางซอก็ได้
ตัดซ้อหรือเนี่ยดูป้ายเลยเนี่ยเจ๊จุดรุ่งเรืองแวะถามซ้อได้เลยนะครับรถคันนี้ต่อที่ไหน
ได้เลยใช่ ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวซ้อเขาแนะนำมาเองนะครับ ที่บริษัทอีซูประกิตมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับ ก็ติดต่อผ่านมาได้นะครับ อันนี้เฮียหมูครับอันนี้เฮียหมูครับ
ฝาก เฮียหมูครับฝากเฮียหมูไว้คนหนึ่งนะครับ
นี่ติดต่อผ่านเฮียหมูได้เลยนะครับ
เฮียหมูได้เลย
นี่เลยจะมีชื่อซอจุดรุ่งเรืองจอดอยู่นะครับ ว่าแปะอยู่เลยที่รถนะครับ
ก็วันนี้นะครับทีมงานอีซูมอเตอร์เซลสาขาโพธารามนะครับพี่ออยพี่นุกแล้วผมหนึ่งนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ
ขอขอบคุณเฮียหมูนะครับ แล้วก็ซอจุดมากนะครับ ที่ให้บริษัทอีซูโพธารามของเรานะครับ
ใช่
ได้ดำเนินการต่อรถคันนี้ให้นะครับผมก็วันนี้ก็ขอให้ซอจุดและก็เฮียหมูนะครับร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งไปนะครับ ครับ
ถูกใจทุกระดับประทับใจตั้งแต่รถเล็กจนรถใหญ่ค่ะ
ครับ
เราก็จะดูแลกันเรื่อยๆ
ครับผม
ครับผม
สวยถูกใจ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ